สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีทำบุญบุรพาจารย์หรืองานพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลนะครับผม อุทิศถวายหลวงปู่รอด พระครูสาคร ธีระคุณนะครับผม และบุรพาจารย์ทุกองค์ วัดบางน้ำวนเมื่อวันที่ 12 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับผม ได้ทำบุญพิธีบำเพ็ญกุศลและอุทิศ ถวาย งานบุรพาจารย์พร้อมกับทำบุญ ให้กับ หลวงปู่รอด อดีตเจ้าว่าทุกองค์ด้วยนะครับผมชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ก็ได้ รับความเมตตาจาก พระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวง ในประธานพิธีนะครับผม พร้อมกับพระราชวัชรสาครคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเจ้าวาดวัดหลักสี่สโมสรด้วยนะครับผม ชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พิธีการจัดงานครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.หรือทุกภาคส่วนคณะกรรมการของวัดด้วยนะครับผม และพระครูสังฆรักษ์สามารถนะครับพระอาจารย์แดงเจ้าวาดวัด บางน้ำวน องค์ปัจจุบันนี้นะครับผมร่วมกันจัดงานกับชาวบ้าน งานพิธีได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2568 เวลา 10:29 น.โดยประมาณนะครับผมเป็นพิธีจัดงานประจำปีไปด้วยพร้อมทำบุญบุรพาจารย์ ให้หลวงปู่รอดพระครูสาคร ธีระคุณนะครับผม และ บุรพาจารย์ทุกองค์นะครับ ที่ได้ทำบุญ ประจำหรือ งานประจำปีของวัด บางน้ำวนครั้งนี้ด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ สาธุสาธุ ฝ่ายประธานต่างๆผู้นำต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้น้อมถวาย ปัจจุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอนุเถรานุเถระ ที่เข้ามาเจริญพุทธมนต์นะครับผม ชมร่วมกันครับ
ที่9ขอเรียนเชิญพระอาจารย์ตำรวจโท วิทย์แจ่มแจ้งรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.บางโทรัต
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ ครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับว่ากิจกรรม ของวัดบางน้ำวน จะมีกิจกรรมงานบุญงานกุศลต่างๆต่อไปอะไรนั้นไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆท่านนะครับผม วัดบางน้ำวนมีของดีอยู่ใน วัด แต่ยังไม่ได้เปิดเผยให้สาธารณชนได้รับรู้ เดี๋ยวไทยจะเอามาขยายความหรือเป็นสะพานบุญให้ได้รับรู้กันทั่วกันเลยนะครับผมเป็นของพุทธคุณธรรมคุณของหลวงปู่รอด คำว่าหลวงปู่รอด จะเข้มขลัง ขนาดไหนเดี๋ยวมาชมร่วมกันครับท้ายๆคลิปนะครับผม ครับกิจกรรมงานประจำปีของวัดบางน้ำวนนี้ ก็ เป็นงานทำขนมนะครับผม เป็นขนมต่างๆที่เป็นของหวาน ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมหม้อแกง หลากหลายที่เป็นของหวานของ ชุมชนที่ได้ร่วมกันออกกิจกรรมทำขนมเพื่อบริจาคหรือจำหน่ายจ่ายแจกให้กับญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ในงานประจำปีหรืองานบุรพาจารย์ทำบุญครบรอบตามวาระของวัด บางน้ำวนด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้มากระซิบบอกเบาๆว่า ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนญาติโยมที่เดินทางผ่านไปมา ที่ตำบลบางโทรัด หรือวัดบางน้ำวนนี้ เข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดหรือในอุโบสถ หรือขอบไหว้ขอพร
ท้องที่
หลวงพ่อรอดท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล
คุณคมสัน
เป็นของพุทธคุณธรรมคุณ
ทุกคนโยมมาร่วมเป็น
จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม
เจ้าภาพถวายพระนะ 1,000 บาท ขอขอบคุณนะครับ
อย่าลืมมาทำบุญกับหลวงพ่อนะครับท่านก็จะได้รับวัตถุมงคลที่เป็นของพุทธคุณธรรมคุณของหลวงพ่อรอด เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรอดตายเลยทีเดียวนะครับผม เข้มขลังไปชมร่วมกันนะครับคลิปที่บอกว่าเหรียญรอดตายของหลวงพ่อรอด ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ครับ ท้ายสุดท้ายหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา ยินดีต้อนรับเสมอเสมอเพื่อร่วมบุญร่วมกุศลกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วยนะครับผม ท้ายสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าอย่าเจ็บอย่าจน จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปภาพที่เห็นนี้คือภาพเหตุการณ์ที่ได้เกิดอุบัติเหตุจากผู้ที่คล้องเหรียญหลวงพ่อรอดนะครับผม ชมร่วมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมอย่าลืมเข้ามาในวัด บางน้ำวนเพื่อเช่าวัตถุ มงคลเพื่อนำหลวงพ่อรอดไปติดไม้ติดมือหรือผูกแขวนไว้กับลูกหลานท่านก็จะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับ